คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามสรุปข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันแล้วนะคะเช่นเคยอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลค่ะบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นโลกนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นเอเชียรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยยังคงอยู่ในทิศทางที่สดใสนะคะนำโดยดาวโจนส์เมื่อคืนที่ผ่านมาบวกได้ห้าร้อยกว่าจุดเลยทีเดียวประเด็นบวกที่ส่งผลต่อตลาดหุ้นในช่วงนี้มีสามประเด็นหลักๆค่ะเรื่องแรกในฝั่งของสหรัฐเองเขาก็ตอบรับนะคะกับประเด็นการคิดค้นแล้วก็ทดลองวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ซึ่งตลาดก็ยังรับรู้ข่าวบวกในเรื่องนี้อยู่เรื่องถัดมานะคะหลายๆประเทศตอนนี้ก็คลายล็อกมาตรการล็อกดาวน์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายๆอย่างก็อาจจะเริ่มกลับมาปกติสร้างความหวังในเชิงบวกนะคะให้กับประชาชนให้กับนักลงทุนว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะไม่ได้แย่มากไปกว่านี้หรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะผ่านพ้นจุดที่ต่ำที่สุดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องถัดมาก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะคะอย่างฝั่งของสหรัฐเมื่อคืนเขาก็มีการประกาศตัวเลขค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวเลขการขายบ้านใหม่นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสวนทางกับที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐก็ดีดตัวขึ้นด้วยในขณะที่บ้านเราก็คงจะต้องลุ้นกันนะคะสำหรับมาตรการคลายล็อกดาวน์เฟสที่สามแล้วก็รวมไปถึงมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างค่ะบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนตอนนี้อยู่ในกระบวนการไหนแล้วล่าสุดเองนะคะก็อยู่ในช่วงที่ต้องรอค่ะว่าศาลล้มละลายกลางเนี่ยจะมีการรับคำฟ้องเอ่อเพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการหรือไม่ซึ่งคุณประภาสคงเอียดผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจบอกว่าวันนี้นะคะศาลล้มละลายกลางจะนัดฟังคำสั่งว่าจะรับคำร้องขอเข้ากระบวนการฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยหรือไม่ซึ่งคำร้องดังกล่าวก็จะมีชื่อผู้บริหารแผนด้วยและหากศาลรับคำร้องนะคะก็จะทำให้บริษัทอยู่ในภาวะหยุดจ่ายหนี้ทุกรายโดยเจ้าหนี้จะบังคับชำระหนี้ไม่ได้แต่ว่าคำร้องนี้คุ้มครองภายในราชอาณาจักรไทยส่วนเจ้าหนี้ต่างประเทศนะคะก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาค่ะว่าเขาจะยอมรับหรือไม่ซึ่งกระบวนการต่อไปหลังจากศาลล้มละลายกลางรับคำร้องก็คาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนจะเห็นชอบแผนฟื้นฟูแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆก็อาจจะใช้เวลาเวลาสั้นขึ้นเพราะตอนนี้การบินไทยก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องค่อนข้างหนักค่ะ ปิดท้ายกันที่มาตรการในการเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะคุณผู้ชมอีกจำนวน สิบสาม ล้านคน ซึ่งก็เคาะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะจ่ายเงินเพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยานะคะคนละ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนคุณรัชดาธนาดิเรกรองรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าที่ประชุมครม.นะคะเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งก็รวม สาม กลุ่มแล้ว สิบสาม ล้านคนนะคะทั้งเด็กแรกเกิดนะคะทั้งกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มคนพิการเบื้องต้นคือจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่พฤษภาคมไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งพฤษภาเนี่ยจะหมดเดือนแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการจ่ายคือเขาจะไปจ่ายในเดือนมิถุนายนเนี่ย สองพัน แล้วก็เดือนกรกฎาคมอีก หนึ่งพัน บาทด้วยกันค่ะก็คาดว่าเม็ดเงินนะคะในการกระตุ้นในการช่วยเหลือก็จะลงไปยังเศรษฐกิจภาพใหญ่ของประเทศด้วยนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในแวดวงเศรษฐกิจและการลงทุนที่นำมาฝากกันเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ